สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราชาแนลนะคะ มื้อนี้อินทิราก็ได้เข้ามาในทาวน์ อยากบอกว่าที่ออสเตรเลียนั่น เสาไฟฟ้าบ้านเขายังเป็นไม้อยู่เด้อค่ะเด้อ บ่ได้เป็นเสาปอกเสาปูนคือบ้านเฮาใด เบิ่งพี่น้อง เป็นเสาไม้นะคะ ไม่ใช่เสาปูนนะคะ บ่ว่าสิอยู่หม่องใดคือกันค่ะ เป็นเสาไม้หมด ออสเตรเลีย เห็นบ่ เสาไม้ ก็สิปลูกต้นสนนะจ๊ะ แต่ว่าอยู่ในเมืองใหญ่เนี่ยก็เสาใหญ่แน่สินะ อันนี้อยู่ในทาวน์น้อยๆ มันก็เสาน้อยไปตามระดับค่ะ เขายังไม่ได้เปลี่ยนใช้เสาปูนนะคะ ทุกที่หนแห่ง เขาจะใช้เสาไฟฟ้า เสาไม้ เห็นบ่ ได้ตัวได้นี่พี่น้อง ยังเป็นไม้อยู่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใส่ละ อันนี้ซูมซูมนะ นี่ค่ะ เป็นเสาไม้นะคะ ต้นสนตรงเป๊ะ บ่มีคดมีงอ นี่ค่ะ อยู่ในเมืองก็สองคนโอบ อันนี้อยู่นี่ก็คนโอบเดียว นี่นะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ่มีอันนี้คลิปหยังลงนะคะ เลยลงคลิปเสาไม้ เสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้า เขาบ่ได้สายระยุงระยางคือบ้านเฮาเด้พี่น้อง เส้นเดียว วินหัวบ่ คนละวินหัว เข้ามาในเมือง เข้ามาในเมือง บ่แม่นในเมืองดอก ในทาวน์ ในหม่องที่ว่าเราต้องมาซื้อข้าวซื้อของนะคะ นี่นะคะ ใช้เวลาเดินทางมาที่นี่ก็ 25 นาทีค่ะ อันนี้คือในเมืองแล้วเด้ เมืองที่อินทิราอยู่ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ้อ บ่ฟ้าวบ๊ายบายดอก เบิ่งต้นยูคาบ้านเขา เบิ่ง ออนซอนพี่น้อง จักคนโอบนี่จะว่า เอ้ย ก็บ่ได้ตัดถิ่มตัดขว้างคือบ้านเฮาเด้ เขาปลูกไว้ มีทุกแห่งหนของออสเตรเลีย เห็นบ่ ใหญ่ใหญ่ พุ้น ต้นยูคาเด้นี่ ถ้าปลูกก็เริ่มปลูก มีทุกอณู ถ้าบ่เห็นต้นยูคานั่นน่ะ แสดงว่าเฮาบ่ทันได้มาฮอดออสเตรเลียค่ะเด้อ นี่ค่ะ สองสามคนโอบพุ้นล่ะค่ะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ